สวัสดีครับ วันนี้ก็ นำพระมาให้ท่านผู้ชมชมกันอีก ในการ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์คนโขทัยข้าราชการครูบำนาญนะครับ คลิปนี้ก็จะให้ชมพระ ลีลาและก็พระ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อสำริดนะครับ เป็นพระกรุ เดี๋ยวชมกันเลยครับ เอาดูนะครับเนี่ยเป็นพระเนื้อสำริด นะครับ พระ ปรางลีลา สวยนะครับเป็นพระ ลีลาสุโขทัยนะฮะ ปาง ห้ามญาติ นะ เนี่ยครับเนื้อสำริดนะครับนี่เป็นเนื้อสำริด สวยนะครับ เพราะไม่โต นะครับเท่ากับ นิ้วมือเรานะฮะ เนี่ยครับ เป็นเนื้อสำริด อันนี้องค์นี้จะแก่ทอง ถ้าแก่ทองนี่อย่างน้อยก็มี ทองคำปนอยู่ประมาณ 60-70% นะครับ
สุโขทัย MG สุโขทัยเยื้องแมคโครสุโขทัยตรงข้ามวัดประชงคารามโชว์รูมรถยนต์
เนี่ย ในอีกพิมพ์หนึ่ง
และศูนย์บริการมาตรฐาน MG พร้อมให้บริการ ออกรถง่ายๆดาวน์น้อยผ่อนสบาย
เป็นเนื้อสำริดทั้งหมดนะครับ เลี่ยมไตรคล้องสวยพุทธศิลป์สวยมากนะครับ ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เพราะเนื้อจะแห้ง หน้าตักก็น่าประมาณ2 นิ้วนะครับ ก็มาให้ท่านได้ชมกันนะครับพระ ที่ผมบอกนะพุทธศิลป์แต่ละที่แต่ละที่ คนโบราณเนี่ย เขา แกะพิมพ์ออกมาได้สวยงามมากนะครับ พุทธลักษณะ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง ก็ใครอยากจะชมของจริง หรืออยากจะบูชา ไป ใช้กันก็ จะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนะ แล้วมีทั้ง ID Line มีทั้งFacebook ถ้าใครอยากจะ ชม โดยตรงติดต่อกันโดยตรงก็อยากจะดูพระอะไรที่ผมมี ผมก็จะถ่ายรูปไปให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง หรือจะ เช่าซื้อหาก็ เรียนเชิญนะครับ ก็โทรมาพูดมาคุยกัน <coughs> เนี่ย พุทธศิลป์ของพระ แต่ละอย่างแต่ ที่แต่ละจังหวัดนะครับสวย ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ